เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ เข้าสู่เกม Dine Together นะฮะ ทานอาหารไปด้วยกัน กับวันนี้ผมคำนวณ เอาจริงผมเปิดไลฟ์คำนวณมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่คราวนี้อยากจะ พิสูจน์แล้วก็เก็บหลักฐานเอาไว้ว่าสิ่งที่ผมทำมาทุกอย่างน่าจะถูกต้อง ที่เหลือว่าคำนวณยังไงให้ได้เป็นทิป พอได้ทิปปุ๊บ ผมจะคำนวณว่า กรณีที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลย หรือเรามีเฟอร์นิเจอร์ที่เราคิดทั้งหมดแล้ว เราได้ทิปเท่าไหร่ คืนทุนเท่าไหร่ อะไรยังไง ตอนนี้คือขอเก็บหลักฐานทั้งหมดทั้งมวล เกมผมใช้ BlueStacks นะฮะ เอาละเดี๋ยวต้องเอาเชฟมาด้วย เดี๋ยวเราทำหลายๆอย่าง ก็จะมีแบบ 73 เบอร์เกอร์เอา 74 มาด้วย เฮ้ย 704 แล้วก็ 76 เราจะเอาปู มีอะไรอีก มันทำชั่วโมงนะ 60 นาที What the fuck <laughs> เราไม่มีเวลาขนาดนั้นหรือเราจะทำไว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปตัดคลิปทีเดียว ทำเถอะ เพื่อไอ้นั่นแล้วต้องทำเท่านั้น แล้วก็ จะอะไรอีก ต้มยำกุ้ง ไม่ดี ฮอทดอก เอาฮอทดอก อยู่ไหน มีปะ หม้อร้อน 72หม้อร้อน 72 ทำงาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบีฟสเต็ก ไม่ได้ ไหนๆก็เป็นชั่วโมงแล้วเต็ง มาซาเรลล่า มีปะ มาซาเรลล่า 76อ๋อ ตัวเดียวกันอีก เวรกรรม งั้นก็แกงกะหรี่ แกงกะหรี่มีป่ะ เคย มีแฮะ 71 แล้วก็ 71 เข้าเกม 71 จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วฮะ ก็คืออันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์ เดี๋ยวดู Energy นะครับ 100 ผมคิดว่าต้องไอ้นี่ดูตรงนี้เท่านั้น คูณ 10 ก็คือใช้แค่ 10 ใช่จริงด้วย โอเค เพื่อเป็นการยืนยัน อันนี้จะเป็น 14 ต้องลดไป 14 ก็ประมาณเหลือ 76 เย็ดถูกต้อง เอ้าเราจะทำไอ้นี่นี่หว่า โอ้1 ชั่วโมงอ๋อเรามี4เตาเรานึกว่ามี5เตา76เหลือ60โอเค แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น20หม้อร้อน แล้วก็ลืมไปว่าเราไม่มีเตาอันที่แล้วเราก็ไม่ได้ตัดให้อันนี้ไปนอนไป เพราะเราเตาไม่พอ โอเคทีนี้เราไปดูแลนด์อื่น ก็ เหมือนเข้าไปดูได้นะ จัดดีอ่ะเนี่ย จัดแบบนี้น่าจะดีที่สุดละ แต่ประเด็นคือ ก็นั่นแหละกลับบ้านเราเหอะ เราก็จัดของเราเหมือนกัน อันนี้เลี้ยงแบบมั่วๆนะฮะมันเลี้ยงได้ดีกว่านี้ แต่ด้วยความที่ว่ายัดๆไปตรงนู้นนั่นแหละแล้วก็ไปกองตรงนั้นทีเดียว <laughs> โอเคครับมากันต่อกับDine Together นะฮะตอนนี้ผลิต ได้ไอ้นี่มาแล้วเรียบร้อย โอเค เราจะทำการจดนะฮะ ที่ได้ก็คือ25ก็คือเบอร์เกอร์25เบอร์เกอร์25อันนี้เป็นค่าคงที่นะฮะทำไงก็ได้เดี๋ยวเราคิดตรงนี้ให้มันได้25เป็นอันจบพิธี โอเค บีฟไอตัวนี้เท่าไหร่นะ34 34ว่ะ บีฟตัวนี้34 34 15 34 15บวก15 30 19อ้าวชิบเป่งแล้วทุกคน ยิ่ง ทิปเพิ่มขึ้นอัตราการ ได้เงินเพิ่มขึ้น มันไม่ใช่ค่าคงที่เพราะงั้นอันนี้จบเพ ไม่เกี่ยวแล้ว ชิบเป่งแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่าจำนวนไอ้นี่มันน้อยไปอ่ะขอ มีสเต็กไหม บีฟสเต็กเนื้อสเต็ก ไม่มีแป้ว ของดีจนไม่มีซะได้ ต้องเป็นซูชิแล้วงั้นอ่ะ30 นาที ไม่งั้นก็พิซซ่า พิซซ่า12พิซซ่าดีกว่า รอบนี้ขอพิซซ่า หาคนที่มีคำว่าพิซซ่า 67เบอร์67ได้อยู่ นี่ไง ทำพิซซ่าไป มีทีวีแต่ไม่มีใครดูทีวีเพราะว่าทีวีไม่ได้เปิด <laughs> 3 วิครับได้พิซซ่ามาแล้ว แล้วเราก็จะหาถาดต่อไป พิซซ่า27 27 27พิซซ่า27พิซซ่า27เฮ้ย เพิ่มมา15เนี่ย โอเค ไอ้ค่าตรงนี้ไม่ต้องไปดูนะฮะ ไม่งั้นต้องไว้ที่อื่น เป็น Q อันนี้คำนวณด้วย Q ว่า โอเค ย้ายไปด้วย ดีมาก เฮ้ย มันเพิ่มว่ะ โอเค พิซซ่าไปแล้ว แล้วก็เป็นอย่างอื่นมั่ง คุกกิ้งอยู่ไปนอน ขออย่างอื่นที่มันกินเวลาไม่นาน ความจริงเหลือกี่นาทีอะต้มยำเนี่ย33 นาที 33 นาทีขอเป็น ซูชิ มีปะวะ ซูชิ มีครับ เป็น 74 74เชฟเบอร์74เชฟเบอร์74ทำซูชิให้หน่อยฮะ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแกงกะหรี่นะครับ แล้วก็ ทำไอศครีมต่อเลย เพราะว่าจี้เหลืออีก4พอดี โอเค ก็สั่งแกงกะหรี่เอาละ เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปเป็นผลรวมของ ตัวนี้นะฮะ ก่อนอื่นเลยก็แกงกะหรี่จะได้เท่าไหร่เอ่ย 46 นั่นเอง โอเคครับ 46 ของแกงกะหรี่นะครับ เพิ่มมาเท่าไหร่อ่ะ26งานงอก ฮะไอศครีมเสร็จแล้วเหรอ ไอศครีมเสร็จแล้วอ่ะฮ่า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 แล้วก็เก็บเชฟเลยละกัน โอเคเดี๋ยวรออย่างอื่นให้มันเสร็จด้วยละกันนะตอนนี้ก็รับชมตามสะดวกเลย มีลูกค้าสั่งไอศครีมด้วยอ่ะดีจัง13นะครับไอศครีม โอเคพอมา13ปุ๊บมันเพิ่มมา7โอเคแล้วครับมากันต่อที่ซูชินะฮะ ก็จะได้เท่าไหร่กันเอ่ยเรามาดูกัน ปาบ44 44 44ว้าว ซูชิ44เชฟไปนอนได้แล้ว ขอบคุณมาก โอเคก็ได้ปูมาแล้วนะครับผม ก็ให้สั่งซูชิไปสักก่อน รอบหนึ่ง เอาบักเอก เจริญพวง <laughs> เอาจริงถ้าเกิดเราจะเซฟภาพดีๆก็คืออารมณ์แบบวางจานเอาไว้ หลายๆจานจากนั้นก็ ให้ ทำเตาแล้วก็มีลูกค้านั่งสั่งอาหาร เดี๋ยวข้างหลังเอาวันพรุ่งนี้ละกันเดี๋ยวค่อยมา ทำฉากแบบนั้นอาจจะไม่เปิดไลฟ์นะ ภาพนี้ก็น่าสวย 53 55 55 53เป็น หม้อร้อน แล้วก็55 53 55 16ปู55เหรอ ซูชิ ซูชิ แล้วก็ หม้อร้อน หม้อร้อนคือตัวนี้ หม้อร้อน53นะ53ว่ะ กลายเป็นว่า55คุ้มสุด แล้วก็ลบกันเหลือเท่าไหร่23กับ24 23เพิ่มมา30 24เพิ่มมา31โอ้โห คำนวณไงวันเนี้ย <laughs> 55 55 53อาหารก็สำคัญเหรอวันเนี้ย <laughs> ความไวในการคืนทุนนะ ก็ประมาณ เหลือ20เหลือ17 <laughs> แต้มเอง ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เราได้ข้อสรุปของเกม Dine Together นะครับ ว่าอัตราการคืนทุนยังคำนวณไม่ได้ เพราะว่าต่อให้เราคำนวณแล้วว่า จำนวนจานอะไรเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็เฟอร์นิเจอร์คิดยังไง แต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่า ยังหาข้อสรุปไม่ได้กับ อัตราที่เพิ่มขึ้นมาของ ทิป นั่นเอง ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงขณะนี้ครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน คราวหน้าครับสำหรับคราวนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย